อันเนี้ยทำเป็นแยมมะม่วงนะคะเนี่ย มีมะม่วงอยู่สามชนิดด้วยกัน เราใช้มะม่วงแก้วหรือมะม่วงแก้มแดง มะม่วงแก้วขมิ้น แล้วก็มะม่วงแรด แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ สามสี่ชนิดเราทำรวมกัน ถ้าเราเอาขนาดนี้นะคะ ก็จะเป็นแยมมะม่วงได้เลย ส่วนผสมเราไม่ใช้อะไรมากเลย เราใช้มะม่วงสุก สักประมาณสองกิโลนะคะ แล้วก็เติมเกลือหยิบมือหนึ่ง แล้วก็กวนตั้งไฟอ่อนๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆอย่างนี้ ป้องกันการติดกระทะเราก็จะใช้กะทิ หรือว่าน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนชา เรากวนไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ติดกระทะไม่ติดหม้อนะคะ ถ้าเราจะทำเป็นมะม่วงกวนเราต้องกวนให้มันแห้งกว่านี้นะคะ ถ้าเรากวนแค่นี้ก็ทำเป็นแยมมะม่วงไว้ใช้ทาขนมปังได้นี่ค่ะ เราจะเป็นแยมแบบมีเนื้อเนื้อมีชิ้นชิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ นี่ มันก็จะออกหวานหวานมันมันเค็มๆ เปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็จะเติมน้ำตาลก็ได้ แต่แบงค์คือแบบรสชาติของมะม่วงเพียวๆเลยนะคะ เติมเกลือแค่หยิบมือหนึ่ง แล้วก็น้ำมันมะพร้าวช้อนชาหนึ่ง แค่นั้นเอง แล้วก็มะม่วงสองกิโล แกะเอาแต่เนื้อเนื้อแล้วนะคะ ใช้เวลากวนประมาณสามสิบนาทีนะคะ กวนไฟอ่อนๆ จนเขาจะละลายของเขาเอง ถ้าจะทำเป็นมะม่วงกวนตากแห้ง เราก็ต้องกวนให้มันแห้งกว่านี้ แต่ถ้าเราจะใช้ทำเป็นแยมไว้ใช้ทาขนมปัง เราเอาแค่นี้ได้เลย เอาใส่ขวด ทิ้งไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นกินได้เป็นอาทิตย์ แต่ทำเสร็จเนี่ย มันไม่ถึงอาทิตย์แน่นอน <laughs> มันจะหมดภายใน สองสาม วันนี้เอง เพราะอร่อยมาก